ทุกคนสวยมากดอกอะไรใครรู้บ้างทุกคนนี่คือบ้านสวนเย็นสบายเมื่อกี้มันบาน นี่เริ่มหุบแล้วมีผึ้งด้วยทุกคนผึ้งเต็มเลยฮะ กลิ่นก็ไม่หอมแต่ผึ้งมาเอาเกสรมันเห็นไหมฮะทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศแบบกันเองส่วนตัวมากนะครับ เดี๋ยวจะไปเรือนมยุราทุกคน อันนี้ดอกพุตานนะจ๊ะ ดอกพุตาน นะฮะ ดอกพุตาน นี่จ้าทุกคนกระรอกน่ารักมากกระรอกหางบ่วงหางสลาย สลายหางกระรอก กระรอกหางสลายนี่ขึ้นข้างบนแล้ว มันคาบอะไรไปก็ไม่รู้ นะครับไป มุ่งหน้าเรือนมยุราใช่ไหมวันนี้เราจะไปวัดชัยวัฒนารามฮะเพราะว่าเราอยู่กับบรรยากาศแบบเรือนสวยๆแบบนี้เราต้องไปเพราะว่าเวลาบางคนมาที่นี่เขาก็จะบอกว่าจะไปคาเฟ่ที่ไหนดีวัดชัยวัฒนารามอยู่ตรงไหนใกล้ไหมแค่ประมาณหนึ่งกิโลก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งก็คือสนามชัยทุกคน นี่นะครับบรรยากาศระหว่างปั่นจักรยานจากรีสอร์ทนะฮะบริการน่ารักมากมีจักรยานให้ปั่นเท่มาก นักท่องเที่ยวชาวโลกเขาจะชอบนะเวลามีจักรยานเนี่ยเพราะว่าเขาเดินทางไปไหนไม่ต้องมานั่งรอรถสาธารณะถ้าเกิดว่าไม่ได้เอารถส่วนตัวมาเองถูกไหมครับ บรรยากาศน่านั่งมากทุกคนนี่ฮะวัด สนามชัยทุกคน ไหว้พระริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลี้ยงปลามีปลาหางส้มๆแดงๆอะฮะทุกคนปลาตะเพียนหางแดงปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองเนี่ยทุกคนเข้าไปได้เลย ติดตามคลิปที่แล้วเนาะก่อนก่อนหน้านี้เราก็เข้าไปแล้ว นี่คือตำบลบ้านป้อมใช่ไหมแต่ว่าตรงสี่แยกปากกรานน่ะจะไปวัดพุทธไทยสวรรค์ได้ถ้าเกิดเมื่อกี้เราออกมาแล้วเลี้ยวขวา แต่เราเลี้ยวซ้ายมาเส้นทางนี้ เราก็จะเจอบรรยากาศที่จะมุ่งหน้าสู่เรือนมยุราซึ่งจะอยู่ตรงหน้าวัดเลยนะฮะเป็นคาเฟ่เบเกอรี่น่ารักมากน่าเข้านั่งสบายๆบรรยากาศดีมากและมีไอติมอเจ้าสามารถเอาเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่ใน วัดชัยวัฒนารามได้ด้วยอาหารอย่างอื่นห้ามนะฮะ นี่ไงเห็นไหมระหว่างเส้นทางชัยวัฒนารามเนี่ยมีที่พักตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีที่อร่อยตรงนี้ด้วยต้องบอกต่อฮะอร่อยทุกอย่างจริงๆนะนี่ไม่ได้อวยร้านจ่าต่อนะฮะจ่าต่อไม่ได้ตำแต่ลูกตำเมนูเขาเลิศๆทุกอย่างเลยฮะอร่อยจริงฮะอันนี้อยากบอกต่อมากแล้วก็ดีใจได้เจอร้านดีๆอีกร้านหนึ่งจริงๆนะฮะ เขามีสองสาขาฮะอีกสาขาอยู่แถวอนุสาวรีย์เขาบอกว่าใกล้ๆอนุสาวรีย์ศรีสุริโยไทยเห็นไหมมาเที่ยวอยุธยาคุ้มฮะ นะฮะมีที่เที่ยวเยอะทางประวัติศาสตร์ไม่มีก็แต่น้ำตกใช่ไหม ใช่ไหมฮะอยุธยาไม่มีน้ำตก ถ้าจะกินน้ำตกมานี่เลยฮะสั่งน้ำตกร้านจ่าต่อ ไม่ได้ตำเขาก็จะมีน้ำตกซกเล็กอยู่นะอาหารตามสั่งมีไหม อ๋อไม่มีมามีแต่ส้มตำไหมอ่ะโอ้เขาเน้นส้มตำยำนะฮะ นู่นนำนี่แล้วก็อาหารจานเดียวก็มีทุกคนเมนูหลากหลายมากนี่ฮะวัดชัยวัฒนารามหน้าหน้าร้านเลยเห็นไหมใกล้จะถึงเรือนมยุราแล้วทุกคน นะฮะ วัดชัยวัฒนารามนี่เป็นวัดที่มีเสน่ห์ตลอดกาลจริงๆทุกคน ท่านมาแล้วเนี่ยก็จะต้องแวะร้านตามรอยที่เรา ลงช่องนี้ให้ได้มีสองช่องนะครับถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็ภูมิใจเพราะว่าได้บอกต่อดีๆสิ่งดีๆให้กัน มีโฆษณาเข้าบ้างก็ไม่ได้คาดหวังถูกไหมฮะทุกคนนี่ฮะรถตุ๊กๆของเมืองอยุธยาจะหน้าตาแบบนี้เลย จะมีรถสองแถวสีขาวนะฮะผ่านเส้นนี้ตลอดทุกคน ไปถึงวัดไก่เตี้ยแต่เขาบอกไก่เตี้ยนี่อาจจะไปไกลหน่อย แต่ตรงสี่แยกปากกรานเราก็สามารถที่จะไปวัดพุทธไทยสวรรค์ วัดบุโสมเฝ้าทรัพย์แต่ที่แน่ๆใกล้ๆกับรีสอร์ทเลยก็คือวัดกลางคลองตะเคียนทุกคนจะเห็นต้นตะเคียนยักษ์ สมัยก่อนคงจะมีต้นตะเคียนแล้วก็ล้มตายทุกคนนี่ฮะอันนี้บ้าน กระบองเพชรนะฮะทุกคน เขาไม่ใช้คำว่าตะบองนะฮะเขาใช้กระบองเพชร ทุกคนวันนี้คนเยอะมากเลยวัดชัยวัฒนารามนี่มาพร้อมกันหกเจ็ดคันรถ นะฮะแล้วก็เรือนมยุราอยู่ตรงนี้ นี่ฮะเรือนมยุราทุกคนเห็นไหมฮะอยู่ใกล้วัดหน้าวัดเลยแหละ นี่จ้า ศาสนสถานสำคัญเก้าวัดจังหวัดอยุธยานะจริงๆมีวัดเยอะจริงๆวัดใหญ่ชัยมงคลทุกคนต้องรู้จักแน่ มีพระนอนที่สวยวัดพุทธไทยสวรรค์ที่มีหมาดุๆเข้าไปถ่ายละครกัน เรื่องบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันแรกอะฮะทุกคนนี่ฮะนักเรียนจากกรุงเทพมหานครนะฮะก็มา ชม โบราณสถานกันแบบ อลังการงานสร้างกันนะฮะ ทุกคนรู้ประวัติวัดชัยวัฒนารามบ้างไหมฮะ นี่ฮะทุกคนสวย วัดชัยสร้างในสมัยไหนทุกคน เขาไม่เอาน้ำก็ไม่รับฝากน้ำอยู่แล้วทุกคนบางคนจะซื้อน้ำเข้าไปนะฮะ ทิ้งเลยฮะ มันต้องกินที่เรือนมยุรานะฮะบางคนก็จะเอาน้ำวางเอาไว้ฝากเอาไว้มันก็น่าเห็นใจเพราะเขายังไม่ทันดูดนะทุกคนมันต้องหาวิธีซ่อนเอาเองนะจ๊ะหรือจะนั่งทานที่ เรือนมยุราให้เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นไอติมเนี่ยเอาเข้าได้ทุกคนจ๋าเมื่อกี้มีคนจะเอาน้ำเนิมเข้าไปก็ไม่ให้เข้านะจ๊ะ นะฮะเรือนมยุรา นี่จ้าทุกคน นี่ฮะ นี่ อ้าวเรายังไม่ได้กดอัดเหรอเมื่อกี้เราพูดไป เนี่ยเพราะด้วยความมีสองช่องนะทุกคนจ้า นี่ฮะ นะฮะร้านนักท่องเที่ยวจะเข้าตลอด all the time ปลาตะเพียน แต่ว่าสัตว์ประจำจังหวัดสัญลักษณ์ของกรุงศรีก็คือกุ้งก้ามกรามใช่ไหมครับทุกคน มีพัดด้วยครับทุกคน พวงกุญแจนะฮะ นี่อเจ้า นะครับ
แปดแน่นอนจริงๆไม่รู้
อันนี้นกยูงค่ะทุกคน นกยูง แรงบันดาลใจเนี่ยร้านเรือนมยุราเนี่ย ชื่อ นกยูงเรือนมยุราเป็นบทประพันธ์ของศิลปินแห่งชาติแก้วเก้าใครเคยดูเรือนมยุราไหมหนังไทยละครก็มีนะฮะถ้าเป็น หนังไทย ใครเล่น นึกออกไหม อ่าใช่ไหมมีคัทริยาเล่นฉัตรชัยประมาณนี้เรือนมยุรานะครับทุกคน งดงามมาก เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะทุกคนจากนี้เป็น อี พี หนึ่งดีไหมหรือ อี พี หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้นะฮะดูข้างนอกไปเพลินๆนะทุกคน